เก็บกะเพราพี่น้องกะเพราหน้าฝนงามงาม นะ ผัดกะเพราสดๆเนาะพี่น้องมึงดู เก็บใหม่ๆบอกได้เลยว่า เฮ็ดผัดกะเพรานี่ เลิศเลยพี่น้อง นี่ อยู่ใกล้บ้านเนาะพี่น้อง เอาเสร็จปั๊บเอาลงมาเด็ดปั๊บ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 เลยเนาะ แค่นี้ ได้แล้ว เราจะไปเก็บใบมะกรูดอ่อนอีกเนาะพี่น้องสิผัดกะเพราแล้วก็ จะเอาใบมะกรูดอ่อนใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะไปเลย เราจะเอาใบอ่อนเด้อค่ะเด้อไปใส่ผัดกะเพราเขาจะได้เพราะว่าเราเขากินเขาไปน้ำเราเขาจะ หอมเนาะค่ะเนาะ สามารถทานได้เลย ไม่ได้เอาหลายค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ ศีรษะหาใบเนาะ นี่ค่ะ เอาไปปนปนกัน ไข่ดาวไข่ดาวพี่น้อง เราทำกะเพราผัดกะเพราเราต้องมีไข่ดาวนะ กะเพราสดๆเนาะ ไข่ดาวเนาะกะเพราอะไรวันนี้ เป็นกะเพรา หมูสามชั้นนะพี่น้องเอาไม่มันหรือแบบที่ว่าเนาะ เดี๋ยวมาชมกันทำไข่ดาวเสร็จก่อนนะพี่น้อง เร่งแก๊สสักนิดนะ ทำกับข้าวนี่ต้อง อย่าใจร้อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราใจร้อนแล้วเราจะ แบบว่า อาหารรสชาติเนาะ ไม่ใช่ที่จะใจร้อนเร่งปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บเนาะ เราใส่ใจนั่นเองเนาะพี่น้องการทำกับข้าว แต่กับข้าวแบบไหนก็ช่าง ถ้าเราเป็นคนใจร้อนเนาะ เป็นคนที่ว่า กับข้าวออกมาก็จะ ไม่ค่อยเต็มที่รสชาติจะไม่คงที่เอาจริงๆถึงคุณจะทำเก่งแค่ไหนนะ แต่ถ้าคุณใจร้อน กับข้าวอย่างเดิมแต่รสชาติไม่คงที่เนาะพี่น้องเด้อ แต่ถ้าเรา รู้นะเราไม่ต้องชิมเลยค่ะ รสชาติคงที่แน่นอนนะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆการทำ กับข้าวในครัวเรือนเนาะ จริงๆนะพี่น้อง ไม่เชื่อ ลองคิดดูนะว่าเฮ้ยกับข้าวที่เราเคยทำเคยทำแต่ทำไมรสชาติมันแปลกไปอะไรอย่างเงี้ย คือเราใจร้อนนั่นเองเนาะพี่น้อง อืม นะ อันนี้เราก็ คือ กระทะยังไม่ร้อนดีแต่เราก็แซะอย่างนี้ได้นะ ไม่ให้ ไข่ดาวเขานั่นนะ มันเป็นที่ก้นกระทะบังเอิญไม่ได้ร้อนเต็มที่เนาะแต่เราก็สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะ แซะได้ค่ะแซะแซะ เพราะว่าบางที ก้นกระทะไม่ร้อนได้ที่ เขาก็จะติดก็ไม่เป็นไรค่ะ นะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้เราทำกินในครัวเรือนเนาะ นี่เราก็ น้ำมันที่เหลือเราไม่ทิ้งแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะเอาแต่ตรงที่กรากนี่ เกลี่ยออกนะพี่น้องผ่อนแก๊สสักนิด นะ เราก็เอาตรงที่ไม่ไหม้ นี่คือการ ดูแลเนาะ ออกได้สบายเป็นบอกพี่น้อง นะ ทำอะไรต่อ นี่ค่ะนะ หมูสามชั้น แต่เราจะเอาแบบว่า หมูสามชั้นที่ ไม่ค่อยมีมันเนื้อเราเลือกได้เนาะ ดูกระเพรากับ ใบเอ่อ มะกรูดอ่อนๆพี่น้องเอ้ยเอาพริกลงไปก่อนเนาะ หอมเลยพี่น้อง พริกก็สดๆนะ ผัดโคเรโคเรนะ อือหือ ฉุนเลยอะ ฉุนกรึบเลยอะเราจะไม่ใส่น้ำมันเยอะเนาะเพราะว่าหมูเขาก็มีมัน แทรกมันอยู่แล้วปาด ลงไปผัดเลยไม่เป็นไรนะพี่น้อง หอมมากเลยพี่น้อง เห็นไหม คือ หมูสามชั้นจะไม่ค่อยมีมันเห็นไหม คือติดหนัง <coughs> โทษที <coughs> โอ้ยความฉุน โทษทีพี่น้องนี่แหละ กะเพราถ้าไม่จามไม่ไอเนี่ย คือไม่ได้รสชาตินะจริงๆ นี่แหละความสดความอร่อยจะอยู่ตรงนี้นะพี่น้อง เพราะว่าหมูสามชั้นเราเลือกได้ เอาแบบไม่ติดมันเยอะแต่ไม่ติดหนังเป็นสามชั้น เราเอามาผัดแบบนี้ได้แต่ คำว่าแต่ก็คือ ถ้าเราเอามาทำเป็นกระเพราหมูกรอบ เราต้องเอาติดหนังและติดมันเยอะเนาะเพราะว่าเรามาทำหมูกรอบหนังจะหนาๆ <coughs> โอ้ยโทษที <coughs> ฉุนมากพี่น้อง หนังเขาจะหนาแล้วมันเขาจะเยอะแล้วก็จะกรอบดีค่ะ อันนั้น คือจะจะทำให้ดูอะเนาะ การทำหมูกรอบ ทำเป็นเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ช่วงนี้เอาแบบง่ายๆไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะ ปรุงก็ตามชอบเลยค่ะ นะ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวเหยาะนิดนู่นนี่หน่อยผงนัวเนาะ นั่นแหละค่ะ เราอยากได้มีสีสันมาอีกก็ซีอิ๊วดำเนาะพี่น้องซีซีอิ๊วดำหวาน นะ มา ลงมือ โอ้ยโทษทีตั้งมือถือเนาะพี่น้อง ปรุงค่ะปรุง เมื่อกี้ให้เห็นจะๆเฉยๆเนาะ <coughs> จะปรุงอะไรเอาอันนี้ลงก่อนก็ได้พี่น้อง หอมใหญ่นะ ให้เขานิ่มแล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปด้วยนะ <coughs> น้ำมันหอยค่ะ เร่งแก๊สสักนิดนะช่วงเราปรุง จะไม่ใส่เยอะนะพี่น้อง ประมาณนี้นะ รสดี แค่นั้น ผงนัว น้ำตรงน้ำตาลนะพี่น้อง ใส่ตามชอบเด้อพี่น้องอย่ามาทำตามเลย คือครัวเรือนใครจะกินยังไงก็คือตามตามชอบนะ ตามความชอบนะ อันนี้ก็คือผงนัวรสดีเอชูรสนั่นเองแล้วก็น้ำตาลหยอดด้วยนะ ก็จะได้ตัดกัน นะ อ่ะ ซีอิ๊วดำสักนิดนะให้เป็นสีสันดำหวานนะ นี่แหละค่ะ คนได้เครเครน้ำปลาใส่หมักหมูมาแล้วนะพี่น้องหมูสามชั้น เหยาะอีก ก็ตอนเราชิมเนาะ แต่เราจะไม่ชิมเพราะว่าเรารู้นะ เติมน้ำค่ะเพราะว่า รู้สึกว่าจะแห้งแล้วก็นิดหน่อยเนาะพอเป็นอุจุอิจินั่นแหละพี่น้อง พอน้ำเดือดสักพักเนาะ น้ำเดือดสักพักนั่นแหละพี่น้อง ก็ คือ เติมไอ้นี่เลย แค่นี้เสร็จแล้วพี่น้อง รอให้น้ำเดือดสักพักหนึ่ง ผุดๆขึ้นนะไม่ได้เยอะนะน้ำไม่เยอะนะ คือให้เขานี่สักแป๊บหนึ่งเราก็ใส่ใบกะเพรากับ ใบมะกรูดอ่อนคือทำไมต้องใส่ใบมะกรูดอ่อน กินได้แล้วค่ะเดี๋ยวใส่ลองลองเบิ่งเขาจะชูรสชาติอีกแบบหนึ่งนะ แต่ถ้าทำไมไม่ทำเป็นผัดไอ้เผ็ดหรือผัดนั่นไปเลยคือเราไม่มีพริกไทยเนาะพี่น้องเนาะ หรือผัดป่าไปเลยเอาลงเลยค่ะพี่น้องจ๋า นะ เยอะมาก ก็ของในสวนเราอะเนาะ โอ้โหหอมมากเลยพี่น้อง สดๆเด็ดจากสวน โอ้โหเร่งแก๊สเลยค่ะปรึม นะ การทำกับข้าวควบคุมแก๊สได้เด้อ อยากให้รสชาติแบบ นะถึงที่ ถึงพริกถึงขิง หาหอมมากเลยพี่น้อง จริงๆหอมจริง เนี่ยได้แล้วเห็นไหม เสร็จแล้วปิดแก๊สแล้ว โหพี่น้องหอมมากเลยของมันสดๆอ่ะเนาะจากสวน ตักใส่จาน นะไข่ดาวก็รอแล้วเรียบร้อย ป๊าดพี่น้องหอม หอมมากเลยอะ กะเพรากับใบมะกรูดไง โอ้โห แล้วหมูสามชั้นบอกว่า เราต้องเลือกให้เป็นด้วยค่ะถ้าเอามาผัดสดเนาะ คือติดหนังติดมันจริงแต่จะไม่เยอะนะคะมันมันแล้วหนังเขาก็จะบางนะ มันจะมีกับหมูสามชั้นให้เราเลือกเนาะ เราอยากกินหมูสามชั้นสดเนี้ยอืม บางเจ้าเลือกไม่เป็นไปเอาแบบหนังหนาแล้วก็มันเยอะอันนั้นก็ก็แล้วแต่คนชอบเนาะอันนั้นเราก็บอกไม่ได้นะ แต่สำหรับทางรุยเราะม่วนแล้วจะเอาผัดสดแบบไหนหมูสามชั้นแล้วก็ การที่ ทำหมูกรอบแบบไหนเนาะเลือกให้เป็นค่ะไปวางจัดกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟนะ ไข่ดาวข้าวสวย ร้อนๆอร่อยๆมาเด้อค่ะเด้อเสร็จแล้วเรียบร้อย ดูหน้าตาเห็นไหมคะ ง่ายๆค่ะนะ แล้วก็อร่อยรสชาติ แบบ สดๆนะใบกะเพรา มาเด้อค่ะเด้อชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะกินอิ่มทำง่ายอร่อยด้วยเด้อพี่น้องเด้อตามสไตล์ครัวบ้านเรานะคะ ขอบคุณค่ะทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะอิ่มๆน้ำกันจ้าพี่น้อง